สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอ่าแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เฮากะไปหาซื้อสิ่งซื้อของไปฝาก เอฟ ซี แฟนคลับมื้อสิไปฟังลำวันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนก็ว่าพ่อใหญ่เจ้าสิแต่งตัวอ่าไปในลักษณะใดก็คือกะสิไปธรรมดานี่ล่ะเนาะล่ะเนาะ
ค่ะเอาสรุปว่าไปธรรมดาบ่พ่อใหญ่
เออเพราะ ไปธรรมดา
อืมเพราะว่าตอนแรกพ่อใหญ่เราเราอ่าตั้งใจไว้ว่าสิแต่งตัวเป็นพี่บ้านั่นล่ะพี่น้องบัดที่นี่ก็มี
เออ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นทักเข้ามาตอนที่ไลฟ์สดหลายคนเนาะว่าให้พ่อใหญ่เราไปดีๆงามๆจักเทื่อแหน่จังซี่นะ
อืม อืม
ก็เลยสรุปว่าสิไปแบบดีๆงามๆแม่นบ่พ่อใหญ่
จักสีงามมึงสิดีล่ะ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องคนที่ฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ฮักซ้ำใด
ค่ะ
บอกเลยเลยว่าย่อมอดข้าวอดน้ำ
ค่ะ
อืมย่อมเสียอ่าเงินที่ว่ากันว่าหาเบิดมือด้วยน้ำพักน้ำแรง
ค่ะ
ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแต่ว่าเป็นอย่างเพิ่นจังเอาไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
หากว่าเบิดซะไปค่าแรงมื้อนั้น
ค่าแรงมื้อนั้นหมดเลย
เออ เหตุการณ์นี้เกิดอยู่ที่ตลาดใหม่เจ้าพระยา
เจ้าพระยา ค่ะ
ทางบ่อวินชลบุรีพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งพ่อใหญ่เองกับเพิ่งสิเห็นคลิปพอแต่เห็นคลิปเปิดเข้าไปเบิ่งก็คือน้ำตาไหลบ่ฮู้โตพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนั้นเนาะคนหลายหลายอยู่ทางตลาดใหม่เจ้าพระยา
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปทำการแสดงอยู่ทางชลบุรี
ค่ะ
แล้วได้มีไส้ไว้กลางคนผู้หนึ่งค่อนข้างสูงอายุแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
<clears throat>
เหตุงานเพิ่นขับรถเป็นคนขับรถบรรทุก
ค่ะ
อืมมาจากผู้ละพื้นเพเพิ่นก็ได้ทางศรีสะเกษบ้านเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามน้องเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงมาโดนแล้วครั้งหนึ่งเพิ่นลงมาจากไปเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
อืมแล้วเพิ่นได้ของฝากมาพี่น้องฮู้ว่าแม่นหยังไข่มดแดง
ไข่มดแดงพี่น้อง
เออไข่มดแดงด้วยที่ว่าความที่ว่าเพิ่นบ่แม่นคนมีเงิน
ค่ะ ค่ะ
การแต่งตัวแต่งหยังเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
เออก็คือบ้านเฮาบ้านนอกคอกนาแล้วเพิ่นสิเอาไข่มดแดงคือความตั้งใจคือเพิ่นไปหาเอง
ค่ะ
สิเอาไปให้น้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่าไปมื้อนั้นสิด้วยเหตุผลคนใดหรือว่าสื่อสารกันบ่เข้าใจกับบ่ฮู้ทางกาดเพิ่นบ่ให้เข้าไป
ค่ะ
เออนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ดึงดันเพิ่นก็บ่ได้โวยวายอ่าบ่ให้เข้าก็บ่เข้าจังซี่นะบ่ให้เข้าไปหาน้องเพิ่นก็เลยกลับขึ้นเมียเสียบ่ไข่มดแดงจนเน่า
ไข่มดแดงจนเน่า
แม่น
ค่ะ
เออ
แล้วเหตุการณ์ที่บอวินศรีราชาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เกิดขึ้นมือขึ้นว่านนี่
ค่ะ
เออ
บรรยากาศข้างในนี่ก็คนอะหยะพี่น้องแฟนคลับเข้าไปให้การไปเบิ่งไปชมการแสดงนี่เต็มคือเก่านั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าข้างๆสังกะสีอีกมุมหนึ่งเนาะ
อืม
ตัดภาพมาอีกมุมหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
ก็มีคุณลุงอุดมนี่ล่ะพี่น้องถือตุ๊กตามา
อืม
เพิ่นก็แอบแอบอยู่ข้างๆสังกะสีน่ะนะ คือความตั้งใจคือว่าสิเอาตุ๊กตานี่ล่ะ
อืม
จากเงินที่เพิ่นหาด้วยน้ำพักน้ำแรง ขายแห้งได้สามร้อยบาทมื้อนั้น
มื้อนั่นอืม
มื้อนั้นได้สามร้อยบาท
อืม
ไปซื้อตุ๊กตามาให้ลูกสาวราคาสองร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องเงินสามร้อยค่ะ
สามร้อยแทบ ว่าบ่ย่างซะไป
เหลือสิบบาทสิซื้อยังได้สิบบาทแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม อืมอืม
อ่าบัตรราคาร้อยแปดสิบ
อืม
แล้วที่นี่เสี่ยนนท์เพิ่นไปเห็น
อืม
เสี่ยนนท์เพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลยนึกว่าแม่น เอฟ ซี มาเซอร์ไพรส์ซื่อๆ
เสี่ยนนท์สิไปหาไล่สดไปถ่ายคลิปอยู่แถวนั่นละทั้งหน้าเวทีทั้งข้างเวที
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งรอบนอกรอบในนั่นละ
ค่ะ
เพิ่นเลยไปเห็นคุณลุงผู้หนึ่งถือตุ๊กตา
ค่ะ
เพิ่นเลยเข้าไปถาม
ค่ะ ค่ะ
เออว่า เอ้า คุณลุงเป็น เอฟ ซี แฟนคลับบ่สิมาถ่าเสื้อไพ่น้องบ่ลุงบอกวางได้ฮู้บ่
ค่ะ บอกว่างได้พ่อใหญ่
บ่ได้มาเสื้อไพ่
ค่ะ
แค่ว่าอยากเอาตุ๊กตามาให้เสี่ยนนท์ก็เลยถามเอาก็คือบ่เข้าไปอ่าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปทางใน
ค่ะ
ถ้าไปให้ด้านหน้าเวที
ค่ะ
ลุงบอกว่าค่าแรงลุงมื้อนั้นได้สามร้อย
ค่ะ
แล้วซื้อตุ๊กตาไปเบิดแล้วบ่มีเงินเข้าดอก
ค่ะ
เออสิฝากสิฝากอาทิตย์ถ้าจอบบ่เป็นหยังเด้ถ้าจอบว่าห้านังเทียอุ๋งอิงออกมาซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกิน
ค่ะ
หรือว่าเป็นแม่นมติ๋มออกมาซื้อแนวอยู่แนวกินพออยู่จังซี่ก็สิฝากเพิ่นไป
ค่ะ
เพราะว่าเงินซื้อบัตรซื้อตั๋วน่ะมันบ่มีแล้ว
ค่ะ
พี่น้องบ่เข้าใจดอกคำว่ามันบ่มีคนหาเช้ากินค่ำแหม
ค่ะ
เออก็คือสามร้อยปกติแล้วเพิ่นก็อาจสิหาได้มื้อนั้นก็สิซื้อนั่นซื้อนี่แม่นบ่ล่ะของอยู่ของกินใส่เพิ่นบ่มีเงินเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ลุงก็บอกว่า
คำว่าคำว่าบ่มีนี่มัน
อืม มันมันสุดมันสุดมันไปต่อบ่ได้ดอก
มันมันสุดอีหลีเด้พี่น้องเออ มันไปต่อบ่ได้
บ่มีคือบ่มี
แม่น ถ้าผู้ใดที่บ่เคยบ่มีก็สิบ่เข้าใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเคยบ่มีแล้วจังซี่แหมสิเข้าสิเข้าใจคำว่าความรู้สึกของคำว่าบ่มีได้ดีเลยพี่น้อง
อืม อืม อืม
แล้วที่นี่เสี่ยนนท์เพิ่นก็เลยพาอ่าคุณลุงอุดมนี่ล่ะไปด้านหลังเวทีอ่าแล้วก็พาไปพ้อกับอุ๋งอิ๋ง
อืม
ซึ่งอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการมอบเงินให้กับคุณลุงอุดมเนาะพ่อใหญ่เนาะแล้วก็มีการโอบกอดจังซี่นะพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
หลายๆคนเห็นแล้วก็ประทับใจ
อืม
เสี่ยนนท์เพิ่นก็เอาเสือให้
อืม
หลายๆคนน้ำตาไหล
แม่น
พอหยุดหมู่นี่จนว่าพอหยุดแล้วว่าไปไปกินข้าวนำกันแต่ว่าทางคุณลุงอุดมนี่เพิ่นมีความเกรงใจพี่น้องเพิ่นมีความเกรงใจ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่าบ่ยากคือจังว่าบ่ต้องยากนำผมไปให้ความสำคัญกับคนอื่นที่เขามีความสำคัญเลย
อืม อืม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอบคุณลุงอุดมวางได้พ่อใหญ่
อืม
ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด
นี่ล่ะจังได้ใจ
นี่ล่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับคัก
อืมทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมเท่าเทียมกันหมดบ่มีผู้ใดว่าเออสำคัญหน่อยสำคัญหลาย ถ้าหากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนคือคนสำคัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมด
อืมแล้วทางผู้จัดก็ใจดีเด้มื้อนั้น
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าลุงเข้าไปเลยผมบ่เก็บบัตร
แม่น
อืม
แล้วก็มี เอฟ ซี ที่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเนาะอ้ายอันนั้นเห็นเห็นเล่าอ่าเห็นเล่าเข้ามาในไลฟ์สดอยู่เล่าก็มีการเอาเงินไปให้คุณลุงซึ่งคุณลุงเพิ่นก็ว่าผมบ่เอาผมบ่ได้ต้องการแบบนี้จังซี่นะ
อืม อืม อืม
ผมบ่ได้ต้องการแบบนี้คือเราย่านคนเข้าใจว่าเราเป็นพวกเอ่อหลอกลวงบ่จังซี่นะเราก็มีความเกรงใจเราก็ว่าบ่เอาบ่เอาจังซี่นะแต่ว่าหลายๆคนก็คะยั้นคะยอเล่าว่าเอาเลยจังซี่นะอืม
อืมอืม อืม อืม คือว่าเราเราย้านคนเข้าใจผิดว่าเรามา
ค่ะ
เกาะแสงหิวแสง
ค่ะ ค่ะ
เออคือ
มาสร้างกระแสบ่จั่งซี้ค่ะ
แมนสั่งกระแสบอแต่ว่าที่จริงแล้วก็คือถือว่าน้ำน้ำจิตน้ำใจเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แห้งเด้เพราะว่าเราเราคิดไว้แล้วว่าเออถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เรารับ ไปง่ายๆนี่ละ
ค่ะ
คนก็สิมองว่าเออ จังใดล่ะคือว่า บ่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าที่จริงแล้วคือว่าบ่มีเงินติดถงแล้วแล้ว
ค่ะ
นี่ล่ะคำว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายศักดิ์ศรีของคนอีสาน
ค่ะ
บ่เอาเราบ่เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่เอาพ่อบ่เอาลุงบ่เอา
แม่น อืม
ลุงบ่ได้มาหากินแบบนี้ลุงตั้งใจก็คือเอามาให้แล้วลุงก็สิกลับแล้วจังซี่นะเออ
ค่ะ ค่ะ แต่ที่นี่ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็คือว่าจั่งใดเราก็บ่กินข้าวนำแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นก็มีการห่อข้าวให้ห่อข้าวกับปิ้งไก่ให้เด้พ่อใหญ่
อืม เกรงใจเนาะ
เอาน้ำให้พร้อมอืม
อืม
เห็นแล้วหลายๆคนก็น้ำตาไหลเสี่ยนนท์ขนาดพ่อยุทธยังให้เอา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่กัน
พ่อยุทธ เออ หลายๆคนก็ให้
กระตื้นตันใจอยู่เบิ่งหลายเที่ยแล้วพี่น้อง
แม่น เอฟ ซี สาวน้อยผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็เชื่อว่า ก็ให้คือกัน
อืม
อืม
อืมนี่ล่ะแต่ว่าบอกไว้เลยเด้อ
ค่ะ
ถ้า ถ้าบ่แม่นว่า คนที่ฮักน้องอีหลีด้วยใจสิบ่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
สิมองว่าเออเฮาเฮา ตามกระแสบ่
ค่ะ
เฮาบ่ได้ฮักน้องจริงแต่ว่าเฮาแค่เกาะกระแสน้องบ่
ค่ะ
พี่น้องบ่แม่นไปหยังจำเป็นหยังต้องพ่อใหญ่ต้องไปหาซื้อแนวไปฝาก เอฟ ซี แฟนคลับต้องไปหาซื้อแนวฝากน้อง เออเป็นหยังจังต้องเว้าถึงน้องตลอดทุกเวลา ทุกเกือบสิทุกคลิป
ค่ะ
พ่อใหญ่เว้าถึง ตั้งแต่กี้เสือบ่พี่น้องไปตามเบิ่งเลยผลงานพ่อใหญ่ บ่ใครได้เห็นข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบว่าขนาดนี้
ค่ะ
หลังจากที่น้องมานี่ล่ะหนึ่งด้วยความที่ว่า หักหักอุ๋งอิ๋งเพชรแพงว่าตรงๆเลย
ค่ะ
ก็เลยได้ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามน้องตลอดแต่ว่าเฮาติดตามแล้วอาชีพเฮาอยู่จุดจุดนี้เฮาติดตามแล้วเฮาเห็นความดีความงามเฮาเห็นหม่องถึกหม่องต้องหม่องบ่ถึกหม่องบ่ต้องเฮาก็เลยเอามาบรรยายมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อยากสนับสนุนน้องนำเนาะ
แม่น อืม
ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยจำได้ว่าคลิปนั้นลงในเพจของอีสานเน็ตเวิร์กตั้งแต่คลิปน้องมาออดิชั่นมือใหม่ๆพุ่นล่ะ ก็คือบอกในคลิปเลยว่าสิสนับสนุนน้องจังซี่นะสิดันน้อง
อืม อืม
แม่พ่อใหญ่
บ่ถิ่มบ่ปล่อยบ่ว่าง
ค่ะแม่น
เออคือหักก็คือหัก
นี่ล่ะถ้าผู้ใดที่บ่ได้เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้เป็นเอ่อ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิบ่เข้าใจเนาะ
อืม
บางคนก็สิบอกว่าเป็นบ้า
อืม
คลั่งไคล้จังซี่นะ
อืมข้างไข่เกินไปบ่ตามกระแสฮิตตามกระแส
เออ แม่น ค่ะ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นบ่ฮู้ดอก
เออ อืม
ความคำว่าฮักพ่อใหญ่บางเทื่อมันอธิบายบ่ถูก
มีคนมาว่าอวยกันเกินไปพ่อใหญ่เว้าตลอดเพราะว่าพี่ผู้เว้าผู้เว้าตลอดพ่อใหญ่บ่แค่พ่อใหญ่ตอบวางใดหูจักบ่พี่น้องพ่อใหญ่บ่ลบคอมเมนต์ซ้ำคันสิว่าอวยคันสิเข้าใจแบบนั้นก็แล้วแต่
ค่ะ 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 ค่ะ
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ฮักน้องจริงแต่คนคิดแบบนี้นะ
ค่ะ
เออก็คือ อ่ะยอมรับว่าอวยเอาอวยค่อยอวยค่อยฮักลูกฮักเต้าเอาเออ
อืม
แต่ว่าสิ่งไหนที่มันบ่ถือค่อยก็บอกคือกัน
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะเออจังนี่ล่ะลูกจำไว้เด้อลูกชายเด้อ
ครับ
น้อง
ครับ
อืม นี่แหละความของความหักของพ่อแม่นี่แหละคือลุงอุดมหักน้องอุ๋งอิงเนี่ยหักเอ้ยอุ๋งอิงเนี่ยเด้อลูก พี่น้อง พ่อใหญ่ก็เคยบ่มีคือกัน
ค่ะ
เสียบ่ เงินติดเฮียนมีบ่พอร้อย ลูกไข้ สิพาไปหาหมอก็ย้านบ่พอ
ค่ะ
ไปซื้อยามากินอ่าไปซื้อยามาให้ลูกจนได้ถามราคาก่อนอันขวดนี่เท่าใดนอยาแก้ไข้อ่าหมู่เป็นนั่นขวดแม้ที่เขาขายน้ำร้านขายยาทั่วไปนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นล่ะพ่อบ่เออพ่อขวดละสามสิบกว่าบาทสี่สิบบาทเออเอามาให้ลูกกินหลายๆคนบ่เข้าใจมองว่าเอ้าพี่แองจังอันบ่พาลูกไปหาหมอหนึ่งล่ะเฮาก็มองว่าเออก็บ่ได้ บ่น่าสิเป็นหยังหลายปานนั้นแม่นบ่ล่ะสองก็คือเงินมันมีอยู่ส่ำนั้นนี่แหละครับว่าเงินมีส่ำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเออบ่ดีขึ้นจังซี่แม่นเบิดเท่าใดก็ต้องไปแม่นบ่ล่ะนี่คือตอนที่บ่มีอีหลี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเข้าใจความความรู้สึกของลุงอุดมบักลาจำไว้เด้อ
ค่ะ
ความหักของพ่อแม่ความหักของคำว่าหักมันหนักแน่นกว่าหินผา ฝากพี่น้องถ้าพ่อลุงอุดมเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าได้ยินไปฮอดหูนายจ้างของคุณลุงเนาะ
ค่ะ
บอกไว้เลยว่า ถือว่าเจ้าได้ คนงานที่มากกว่าคนงาน คนจังซี่โกงผู้ใดบ่เป็นดอกโกงกินผู้ใดบ่เป็นเพราะว่าเพิ่นคิดฮอดผู้อื่นก่อนเจ้าของเสมอ
เสียสละเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นนี่คำว่าเสียสละนายกย่องถ้าพ่อใหญ่พ่อเด้อ ถ้าพ่อใหญ่พ่อคุณลุง ก็คืออยากอยากบอกกับลุงอยู่เพราะว่าหัวใจดวงเดียวกัน
ค่ะ
หักคือกันนี่แหละความบริสุทธิ์ใจเอาสั้นๆล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปถ้าพ่อคุณลุงขับรถอ่าอยู่ไสเนาะล่ะเนาะเข้าไปทักทายคุณลุงอยากสนับสนุนคุณลุงบ่จำเป็นต้องให้เงินก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวสิว่าพ่อใหญ่อ่าปั่นจังซั่นจังซี่ แค่เฮาแสดงความที่ว่า เออดีๆต่อกันความรู้สึกดีๆต่อกันแค่นี้ เชื่อว่าเพิ่นก็ดีใจแล้ว คือยามพ่อใหญ่ไปหันไปนี่มีคนเข้ามาทักทายพ่อใหญ่ผ่านบ่เออ
ค่ะ
จังซี่ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จำไว้เด้อลูกเด้อง่ายขึ้นให้เป็นคนดีเป็นคนดีคือเอ้ยอุ๋งอิ๋ง
ครับ
อืมมื้อนั้นไปขายหอยบักทุเรียนซอยเพิ่น อืมนั่นล่ะ